บทที่สิบครับญี่ปุ่น ผมไปญี่ปุ่นวันที่สิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งสัปดาห์สิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือเทคโนโลยีแผนใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าฝรั่งไปมากมายโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องไมโครคอมพิวเตอร์แต่เสียอย่างเดียวครับสิ่งที่พูดได้ของเขาส่วนมากแล้วจะเป็นภาษาญี่ปุ่นซะหมดเลย ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่สร้างคิดค้นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนตาบอดมากที่สุดประเภทหนึ่งทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นตามถนนใกล้ฟุตบาทนี่จะมีอิฐซึ่งทำตัวนูนพอดีกับเท้าสัมผัสให้รู้ว่าเป็นขอบถนนซึ่งเรียกว่าเบรลบล็อกช่วยคนตาบอดได้จริงๆครับทำเครื่องหมายถ้าจะถึงสถานที่สำคัญสำคัญที่เป็นเช่นนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี้มีคนพิการมากนะครับและเผอิญว่าคนตาบอดก็มีมากด้วยเพราะฉะนั้นคนตาบอดญี่ปุ่นจึงโชคดีมากกว่าคนตาบอดประเทศใดๆทั้งสิ้น แต่ญี่ปุ่นไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องระบบการเรียนร่วมเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเขาอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับเด็กตาบอดได้มากมายก็เลยไม่จำเป็นจะต้องดิ้นรนอะไรอีก ที่ญี่ปุ่นนี่ผมประพฤติตนได้อย่างเหมาะสมทีเดียวไม่ซุ่มซ่ามอะไรมากนักเหมือนที่ผ่านๆมาอาจจะเป็นด้วยมาดของผมที่ระวังไม่ให้ญี่ปุ่นมาดูถูกคนไทยได้นั่นแหละครับ ที่จะเล่าให้ฟังก็เห็นจะเป็นเรื่องธรรมดาที่เกี่ยวกับการกินอยู่หลับนอนและก็การเที่ยวชนิดประหยัดของผมดีไหม โรงแรมที่พักนะครับชื่อว่า Sunrise Toyoma อยู่ในเมืองโตเกียว กลางเมืองจริงๆครับคือผมต้องนั่งรถประจำทางของสนามบินเข้ามาที่สถานีรถประจำทางหรือคล้ายกับบขสตลาดหมอชิตของพวกเรานะครับแต่ใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที แล้วมาต่อรถแท็กซี่อีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกว่าจะมาถึงโรงแรมของผม ความจริงแล้วจะเรียกว่าโรงแรมก็ไม่ค่อยถูกนักนะครับเพราะว่ามันเป็นศูนย์กลางหรือสถานที่พักของคนพิการจ่ายค่าเช่าในราคาถูก ที่ว่าถูกก็เป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นครับคือจ่ายวันละ สามพัน เยนก็เท่ากับประมาณสามร้อยแปดสิบบาทต่อวันขณะที่โรงแรมปกตินี่ต้องจ่ายไม่น้อยกว่าห้าร้อยบาท สำหรับห้องส่วนตัวนี่เข้าไปนอนได้อย่างเดียวที่นี่ห้องกว้างขวางกว่าห้องธรรมดาเพราะว่าเขาออกแบบให้คนพิการแขนขาลำตัวที่อาจจะต้องใช้รถเข็นความสะดวกสบายนี่มีมากเหลือเกินครับลิฟต์ก็บอกทุกชั้นแต่เป็นภาษาญี่ปุ่น ห้องนอนกว้างมีโต๊ะตู้เตียงวิทยุโทรทัศน์ห้องน้ำห้องส้วมในตัวแต่ห้องอาบน้ำนั้นต้องไปรวมกันแบบที่มีทั้งแบบฝรั่งแบบญี่ปุ่นแต่ผมนี่เลือกแบบฝรั่งนะครับเพราะว่าใช้ฝักบัวอาบได้คนเดียวคือแบบญี่ปุ่นนี่ต้องลงไปอาบในอ่างใหญ่หรือว่าสระน้ำเล็กๆซึ่งทุกคนอาบรวมกันเปลือยหมดชายอยู่ส่วนชายหญิงอยู่ส่วนหญิงคนละห้องนะครับผมก็เลยไม่สน <laughs> อาหารนี่แพงมากครับผมเลี้ยงชีพด้วยโซบะเกือบทุกมื้อที่จ่ายตังเองเพราะว่ามันจะประมาณมื้อละหกสิบบาทเท่านั้นมันก็จะประกอบไปด้วยเส้นคล้ายๆกับขนมจีนไหหลำเส้นใหญ่นะครับแช่เย็นเอาไว้ใครสั่งก็หยิบเอามาใส่จานแล้วก็นำซุปร้อนๆให้กาหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องปรุงก็มีซีอิ๊วต่างๆผักก็มีหัวไชเท้าฝอยๆหัวหอมมัสตาร์ดหมดละไม่มีเนื้อไม่มีไก่ไม่มีหมูอะไรทั้งสิ้นเท่านั้นละครับหกสิบบาท ถ้าผมอยู่นานกว่านี้หน่อยนี่สงสัยเป็นโรคขาดอาหารอีกครั้งแน่ๆเลย โชคดีนะครับตรงที่ว่ายังมีคนพาไปเลี้ยงอยู่เนืองๆคนที่พาไปเลี้ยงนี่โอ้โห อาหารวิเศษจริงๆครับอร่อยซะยิ่งกว่าอาหารญี่ปุ่นในบ้านเรามากนัก ขอยกตัวอย่างอาหารที่ชื่อว่าโอดริยากิ คล้ายกับเนื้อกระทะหรือว่าเนื้อเจงกิสข่านบ้านเราแล้วครับเอาตะเกียบเนี่ยคีบเนื้อไปจี่ในกระทะพอใช้ตักแล้วก็จิ้มซอสบรรดามีแต่รสชาติมันแตกต่างไปครับ เทนด้งอันนี้เป็นข้าวหมกอาหารทะเลควรจะเรียกว่าข้าวโปะด้วยอาหารทะเลจะถูกกว่าครับคือมีข้าวจานหนึ่งแล้วก็มีกุ้งตัวโตทั้งตัวเลยวางอยู่ข้างบนซอสอะไรจะมีอะไรก็ราดมันเข้าไปเถอะอร่อยตามแบบญี่ปุ่นได้ทั้งนั้นแหละครับจะโปะด้วยกุ้งก็ได้ปูข้นก็ได้ตามอัธยาศัย เพื่อนผมเนี่ยมันชื่อไอ้คิมมันพาไปกินเนื้อชิ้นโตๆทอดปลาไก่ชุบแป้งทอดกินกับสาเก ผมโดนสาเกเข้าไปน็อกครับเมาแต่ไม่ถึงแม่โขงนะครับ พาไปกินกาแฟเวียนนาก็คล้ายๆกับ Irish Coffee ของเราก็เมาอีก ที่นี่นี่มีดื่มชาสีเขียวกันครับเขาเรียกว่ามีคาเฟอีนมากกว่าชาชนิดอื่นๆอืมก็ดีเหมือนกันฮะ การเที่ยวของผมในญี่ปุ่นนี้ก็มีนารีอุปถัมภ์ครับคือพาไปแล้วก็ออกเงินให้ด้วย <laughs> ถ้าไม่งั้นอดเที่ยวแน่ๆคือสรุปว่าสนุกมากนะครับแต่ว่าคราวนี้เขาให้เขียนสี่แผ่นต้องจบ ผมจะลองเขียนเล่าท่องเที่ยวต่างแดนในอดีตดูถ้ามีโอกาสก็จะเล่าเรื่องญี่ปุ่นอีก แล้วฉบับหน้านี่จะเล่าเรื่องสิงคโปร์นะครับโอ้ยสิงคโปร์นี่บอกเลยว่ามันกว่าทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ